บริษัท ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ขจัดควันดำ ประหยัดเชื้อเพลิง เสริมประสิทธิภาพรถยนต์ ดูแลรถที่ท่านรัก ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ซันซอย
อีกหนึ่งคันนะคะกับสมาชิก Toyota Corolla Altis นะคะ กับรอบที่เร่งเองนะคะ วันนี้ทีมช่างจะต้องทำการถอดปีกผีเสื้อออกมานะคะ เพื่อตรวจเช็คนะคะ ปัญหาของรถยนต์นะคะที่รอบเร่งเองนะคะ รอบขึ้นสูงมากนะคะ จนเสียงดังนะคะ จึงต้องทำการถอดปีกผีเสื้อออกมา set up ใหม่นะคะ เพื่อให้คืนค่าตามมาตรฐานนะคะของรถยนต์นะคะ เพราะว่าจะได้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ รวมไปถึงการบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะคะ ด้วยสารเสริมประสิทธิภาพด้วยค่ะ หลังจากที่ทำการซ่อมบำรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะคะ ด้วยสารเสริมประสิทธิภาพค่ะ ผลิตภัณฑ์จากส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง สารเคลือบกระบอกสูบนะคะ อันนี้สำหรับเครื่องยนต์เบนซินนะคะ จะเติมลงตรงเบ้าหัวเทียนคอยไฟนะคะ เพื่อช่วยเคลือบกระบอกสูบนะคะ ช่วยเพิ่มพลังแรงอัดลูกสูบนะคะ ช่วยแก้เรื่องน้ำมันเครื่องหาย วี ที วัน Super Treatment ค่ะ เติมลงในถังน้ำมันเครื่องได้เลยนะคะ ช่วยปกป้องอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ค่ะ ช่วยยืดอายุการทำงานค่ะ น้ำยาล้างหัวฉีดเบนซินค่ะ เติมลงในถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ช่วยขจัดสนิมนะคะ แล้วก็คราบเขม่านะคะ ที่เกิดจากการเผาไหม้ค่ะสารเคลือบเกียร์ออโต้ค่ะ เติมตรงเข็มวัดน้ำมันเกียร์ได้เลยนะคะ เพื่อช่วยแก้ปัญหาเกียร์กระตุก เกียร์ไม่เข้า เกียร์วืดนะคะสารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วค่ะ ช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้นค่ะ
นี่นะครับทดสอบภาคสนามนะครับ Toyota Altis นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาทำความรู้จักเจ้าของรถก่อนนะครับ สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับผม
ครับรบกวนขอชื่อป๋านิดนึง
ผมชลชาติอินตะประโยครับ มาจากเพชรบูรณ์
มาจากเพชรบูรณ์รถมีอาการเป็นไงบ้าง
คือ เดิมๆของมันเนี่ยมีปัญหาเรื่องน้ำมันเครื่องมันรั่วนะครับ
ครับ
ผมก็ไปให้ช่างมัน เปลี่ยนประเก็นฝาสูบให้แต่มัน
ครับ อ่า
ก็บอกว่าผมทำเผื่อไปด้วยคือล้างปีกผีเสื้อให้
อ่า แถม
พอ เป็นการบริการ
อ่า ดูแล
พอออกจากอู่มาแล้วเนี่ย
ครับ เป็นยังไง
จากรอบเครื่องพันหนึ่งร้อยรอบเนี่ย
ครับ
กลายเป็นสองพันกว่า
ขายถึงสองพันกว่าเลย
เอาไปให้มันแก้มันบอกว่าไม่ว่าง ก็เลยไปเปลี่ยนที่ใหม่
ไปเปลี่ยนอู
เปลี่ยนเปลี่ยนอู่ใหม่ก็
เปลี่ยนอูไปอูใหม่มีอูหนึ่ง
แกะปีปีกผีเสื้อออกมา
พอเปลี่ยนเสื้อมาเหมือนกัน
ใช้ลมเป่าปูดปูดปูด
ครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
คิดค่าบริการห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ไปอีกร้านก็ทำลักษณะเดียวกัน
รอบเครื่องเป็นไง รอบเครื่องเป็นยังไงครับอ๋อ
รอบเครื่องเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
สองพันกว่า
ไปอีกร้านหนึ่ง
ไปอีกร้านก็สองพันกว่าเหมือนเดิมค่าบริการรู้สึกว่าจะแปดร้อยครั้งที่สองเนี่ย
แปดร้อยแพงกว่าอีก
แพงกว่าอีก
นะครับ
มันบอกว่าเปลี่ยนสายยางหนึ่งเส้น
อืม ครับ
ตัวอย่างสายยางมาให้ดู
ครับ
มันก็อาการเหมือนเดิมคือรอบเครื่อง
ก็ยังสูงสองพัน
สองสองพันกว่าเหมือนเดิม
ครับ
ติดไฟแดงจนอายเขา
ครับ
ว่ารอบเครื่องมันสูง
ทำไมถึงตัดสินใจมาใหญ่ยนต์ฮะ
ไปดูไปดูคลิปอ่ะ เห็นเห็นคลิปเขา บอกว่ารถ โซลูน่าน้องเขามีปัญหา
ครับ
รอบเครื่องมันจะพันห้าพันหก
ครับ
แก้ไม่ตกแก้มาหลายที่แล้วล่ะ
แก้มหลายที่แล้ว
แต่ว่า มาจบที่นี่
ครับ มาจบที่ใหญ่ยนต์
ผมก็เลย สนใจสนใจเนี่ยดันด้นมาตั้งแต่ลมสักมาถึงออกบ้านตั้งแต่ตีสี่มาถึงที่นี่
ครับ ครับ เดี๋ยวป่าวิ่งตรงไปก่อนครับ ครับ มาถึงนี่สองโมงเช้า
สองโมงเช้า
ครับ
ก็เลยเอารถให้ค่อยเช็ค
ครับ
พอเช็คก็มาเทสรถตรงนี้ครับก็โอเคอะ
นะครับ ก็คือตรวจสอบ
ทดสอบ
ชาอ่า วันนี้อาจารย์ใหญ่แนะนำเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็ หนึ่ง ก็ถ้าสมมติว่าคนไม่ชำนาญจริงอ่ะอย่าให้เขาไปล้างอ่ะปีกผีเสื้อเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะเปลี่ยนปีกผีเสื้อเพราะว่าปีกผีเสื้อ ที่ติดมากับรถอ่ะมันเป็น เป็นรอยที่เขาเอาไปทำความสะอาดแล้วก็ ใช้กระดาษทราย
ครับ
ขัดมันก็มันสึกสึกปั๊บมันจะเป็น ช่อง ช่องช่องห่าง
ครับ เป็นระยะห่างของ
ก็เลยทำให้
ของปีก
รอบเครื่องเนี่ย
ให้อากาศเข้าไปได้ รอบเครื่องสูง
อ่ารอบเครื่องสูงตลอด
ครับ
ต่อให้ เซียนขนาดไหนมันก็แก้ไม่ได้นอกจากเปลี่ยนอย่างเดียว
ครับ
ก็ตอนนี้ก็จบที่อาจารย์
นะครับ จบยังไงครับ
เปลี่ยน
จบยังไง
จบก็คือเปลี่ยนปีกผีเสื้อแล้วก็
เปลี่ยนเปลี่ยนผีเสื้อ
อ่าฮะ
set up เปลี่ยนผีเสื้อใหม่
ใช่
นะครับ แล้วก็ตรวจสอบในเรื่องของระบบชดเชยรอบที่อยู่ใต้ปีกผีเสื้อ
ครับ
นะครับ รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย
ครับ
นะครับ จะมีในเรื่องของตัว throttle ก็คือตัว control นะครับ ซึ่งมันจะมีผลเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์กับเกียร์ด้วย ตรงขึ้นไปนะครับ นะครับ ตอนนี้รอบเครื่องอยู่เท่าไหร่ครับ
รอบเครื่องอยู่ที่ประมาณเก้าร้อย
เก้าร้อย เปิดแอร์ติดไฟแดง
ก็จะโหลดโหลดลงนิดหน่อย
รอบเครื่อง ลดลงนิดหน่อยนะครับ
ก็พอใจอะครับ
ติดไฟแดงเหลือเท่าไหร่ครับ
ติดไฟแดงก็จะอยู่ประมาณเก้าร้อยครับ
รอบเครื่อง ครับผ่าน Facebook นะครับธงชัย เจริญสุขก็สามารถเข้าไปพูดคุยอาจารย์ใหญ่ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ๋อตอนนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ วันอาทิตย์นะครับที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
วี ที วัน ซุปเปอร์ทรีทเมนต์ ช่วยยืดอายุการทำงานของเครื่องยนต์ ช่วยปกป้องอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ ใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล สารเคลือบเกียร์ออโต้ ช่วยลดการสึกหรอของเกียร์ แก้ปัญหาเกียร์กระตุก แก้ปัญหาเกียร์ไม่เข้า เกียร์วืด น้ำยาล้างหัวฉีดเบนซิน ป้องกันการเกิดสนิม ช่วยทำความสะอาดหัวฉีด ช่วยขจัดคราบเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้ สารเคลือบกระบอกสูบ เพื่อช่วยเพิ่มพลังแรงอัดลูกสูบ ช่วยแก้น้ำมันเครื่องหาย เคลือบแหวนลูกสูบ เคลือบกระบอกสูบ สารเคลือบบ่าวาล์ว ลดการสึกหรอของบ่าวาล์ว เคลือบบ่าวาล์วให้แข็งแกร่งขึ้น รถคันเดิม เลือกเติมแต่สิ่งดีๆ ผลิตภัณฑ์จาก ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ผลิตภัณฑ์ของส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เข้าโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และผ่านการทดสอบภาคสนามโดยอาจารย์ใหญ่ โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบจากห้องแลบที่เป็นมาตรฐานสากล จึงมั่นใจได้เลยว่า สารเสริมประสิทธิภาพของเราจะช่วยรถของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป
ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการจะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์ผู้คิดริเริ่มเชื้อเพลิงทางเลือกใหม่ ให้เราชาวไทยได้ใช้ราคาต่ำ ผู้นำในด้านโครงการลดควันดำ พวกเราได้ทำเพื่อยิ้มของคนไทย เรื่องคุณภาพร้านเราเอาใจใส่ โดยอาจารย์ใหญ่ธงชัยเจริญสุข คือต้นตำรับปัญหาเกียร์กระตุก ให้คุณหมดทุกข์จากรถได้จริงๆ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการจะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์